อ้าวหัวหน้าทำความเคารพค่ะ
สวัสดีครับ
ดีครับคุณครู
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
สามสิบครับ
สามสิบ
สามสิบวันอะไรคะวันนี้
อังคาร
อังคาร
อ่าน
ผมผมผมรู้ว่าวันอังคารค่ะ
เก่งมากค่ะ
เพราะว่าวันนี้ใส่ชุดผ้าไหม
เพราะรู้
ใช่
อะไร
ผ้าไทยค่ะ สามสิบ วันนี้เราเรียนวิชาสังคม
สังคมสังคม
สังคม ศาสนา และวัฒนธรรม
วัฒนธรรมพยาง
ลูกค้าเสร็จแล้วค่ะ
เอาวางก่อนค่ะ นะคะ วันนี้ครูจะพาเรียนเรื่อง
เฮ้ย
สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ
ค่ะ
ครับค่ะ
สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามีอะไรบ้างคะ มีต้นไม้
ก้อนเมฆ
วันนี้
ก้อนเมฆก็ใช่
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ อาคาร ใช่ไหมคะ อาคารเรียนใช่ไหม
ครับ
บ้านเรือน บ้านเรือนเราก็ใช่
ทีวี
เออสิ่งแวดล้อมก็คือ
ทีวี
เนี่ยลูก สิ่งแวดล้อมคือรอบตัวเรา ใช่หมดเลย
เก้าอี้
ของเล่น
เออ ทุกอย่างเลย แล้วเราจะทำยังไงคะ สิ่งแวดล้อมให้มันดูสะอาดสะอ้าน
ตะกร้ากระดาษ
เราต้องทำไงคะ
ทำความสะอาด
มีขยะได้ไหม มีขยะได้ไหมคะ
ทำ
บริเวณรอบๆอาคารโรงเรียนเราเนี่ย
มา
ฉะนั้นเราต้องทำยังไงคะ
ทำความสะอาด
เก็บ ขยะ
ใช่ค่ะ กลับมากลับมาโรงเรียนอะ มาตอนเช้าเราต้องทำอะไรก่อนคะ
ทำความสะอาด
ใช่ ทำความสะอาดรอบโรงเรียน รอบห้อง รอบอาคารเรา ตรงหน้าที่ที่เรารับผิดชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันจะได้สะอาด
ครับ
แล้วก็ซักผ้าด้วยค่ะถึงมันจะได้สะอาดค่ะ
ครับ ก็ให้มันสะอาดทุกที่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะลองให้วาด
ครูครับ
วาด
ครูครับที่บ้านผมช่วยทำงานแม่ด้วยครับ
ช่วยแม่ทำงานบ้านใช่ไหมคะโอเค
ผมก็ หนูหนูถูบ้านให้แม่
เหรอคะ โอ้เก่ง
แล้วก็กวาดบ้านให้แม่
เก่งทุกคนเลย
ผมก็กวาดบ้านให้ตาค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะพา พานักเรียนวาดรูปสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา
พ่อบอกผมบอกว่าถ้าถึงงานนี้ผมพ่อผมจะพาไปเล่นวิบาก
เล่นอะไรนะครับ
วิบากครับ
วิบาก งานงิ้วเหรอลูก เออ เดี๋ยวค่อยไปนะคะ วันนี้ครูจะลองให้เราคิด คิดว่า อ่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราน่ะมีอะไรบ้าง ให้เราวาด มีใครเขียนได้บ้าง เออ ถ้าเขียนได้ก็เขียน เขียนให้ครูดูว่า เออ เนี่ย สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามีอะไรบ้าง ถ้าสมมติว่าเราวาดต้นไม้อย่างเงี้ย รอบอาคารมีอะไรบ้าง ให้เราลองวาดดูนะคะ
จะลงลง เอา
ว่ามีอะไรบ้างครูจะฝึกความเข้าใจของเราว่ามีอะไรบ้างแล้วครูจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละอย่างมันคืออะไร
ตั้ง ได้วาดรูปวาดรูปอะไร
เดี๋ยวนะคะครูเอากระดาษแป๊บนึง
ผู้ค้าระบายสีด้วยไหมคะ
ระบายสีด้วยค่ะมันจะได้รู้อ่าเขียนชื่อด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเขียนชื่อก่อน
เขียนชื่อก่อน
เงียวแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับเขียนชื่อนามสกุลก่อนเลขที่ให้เรียบร้อย
ผู้ค้าเขียนชื่อเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะวาดเลยค่ะเอาเขียนว่าสิ่งแวดล้อมเขียนได้ไหมคะนี่สิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเขียนข้างบนสุดเลยค่ะเออสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราตรงนี้บังมองเห็นไหมคะมองเห็นไหม
ค่ะ
โอเค
ผู้ค้าผมเขียนชื่อคุณเลยค่ะ
นะครับเก่งมากนามสกุลด้วยลูกแวดล้อมรอบตัวเรา
ผู้ค้าเสร็จแล้วค่ะ
ครับอ่าเขียนเลยครับเขียนเขียนบนสุดนะคะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา
ต้นไม้เก้าอี้
เขียนเลยครับตามความเข้าใจของเราเขียนก่อนเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง
ฮะ
เขียนตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะข้างบนนะคะ
นักเขียนอันนั้นก่อน
อันต่อไปอันต่อไปต้นไม้
จะได้เข้าใจ
อันต่อ
ไอ้บอลเขียนอันนั้นก่อน
แล้ว
เขียนแล้วบอสเขียนแล้ว
ก็ผมเอาต่อไปนะครับใช่แม่ไม่ได้
แล้วครูจะอธิบายให้ฟังว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามีอะไรบ้างแล้วเราจะ
ผู้ค้าเสร็จแล้วค่ะ
จัดการกับสิ่งแวดล้อมยังไง
แตงโม
นั่งเลยลูกค่ะแล้วก็วาดเลยค่ะสิ่งแวดล้อมตามความเข้าใจของเรามีอะไรบ้าง
ต้นไม้
เขียนเลยครับวาดเลย
ว่าแตงโม
วาดรูปเล็กๆก็ได้ไม่ต้องใหญ่มาก
ไม่เอาแตงโมตุ๊กตา
ค่ะตามความเข้าใจเลย
ครับ ผมเคยดูคนจีนเกาหลี ค่ะก็วาดอะไรก็ได้ค่ะ
เหรอคะแต่อันเนี้ยครูให้โจทย์แล้วเป็นวาดสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา สิ่งแวดล้อมจะเป็น
ครับผมขึ้น
ต้นไม้เป็นอาคารเป็น
ก็เมฆ
ผมครับ ผมขึ้นเครื่องบินประเทศเกาหลีครับ
ครับเอาเลยประเทศเกาหลีก็ประเทศเกาหลี
เขาบอกว่าเก้าอี้ แตงโมต้นไม้ แล้วก็แอปเปิ้ล
ภูเขา อย่างเงี้ยเหรอสิ่งแวดล้อมเราอย่างนี้ไหมใช่ไหมภูเขามีไหม
ไม่
ไม่มี
ค่ะ มาไงเลยค่ะ
อ่ะเอาเลยค่ะเอาเลย
ว่าของเล่น
เอาดิสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราตามความเข้าใจของหนูคืออะไรเดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ตุ๊กตาตาละเล่
ตาละเล่ตาตาละเล่มาไงไงต้นไม้ ทีวี ฉลามไม่ใช่ต้นไม้
ฮะ ฉลามมาด้วยเหรอ
นี่ไม่เอาหรอก
ฉลามมาด้วย
ก็ได้เป็น
ความเข้าใจของเด็กป หนึ่ง เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมดูสิ
โอ้ยพริกพริกพริก
ตอนนี้เรามีธนาคารขยะแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
มันตรงครัวค่ะ
ข้างครัวใช่ไหมคะอืมเรามีธนาคารขยะแล้วเราแยกขยะเป็นหรือยัง
เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วครับ
อืมพลาสติกต้องอยู่กับพลาสติกใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมส่วนเศษอาหารเราทิ้งตรงไหนลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ตรงถังขยะตรงนั้น
ถังขยะตรงนู้น
ถังขยะเปียกใช่ไหมคะใช่ถังขยะเปียกที่เราฝังไว้อยู่ในดินใช่ไหมคะ
เป็นถัง ค่ะ
อืมมันจะได้เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ต่อไป
วาดครีมเอาอะไรดีเอาต่อไปเอาอะไรดีนะ
ต่อไป
อ่าคิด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 สิ่งแวดล้อมเยอะแยะเลยค่ะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา
ก่อน ดูข้างนอกก่อนอ๋อคิดออกแล้วแก้วน้ำ
สิ่งแวดล้อมมีเยอะแยะเลยที่ครูพาเรียนพาทำ
แก้วน้ำเสร็จแล้ว
อืมเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามให้ครูดูด้วยนะว่าอะไรเป็นอะไรค่ะแล้วสิ่ง
ครับผมว่าบ้า
แก้ว
แวดล้อมที่เราว่าบริเวณต้องยังไงคะต้องอะไรคะต้องสะอะไร
สะอา
ใช่ต้องสะอาดอืม
ด วาดแก้วน้ำเนี่ยใช่กับแกไหมเนี่ยแก้วน้ำเพื่อนเหรอแก้วน้ำก็ไว้กินไงนี่ไม่เคยกินแก้วน้ำเป็นแก้วน้ำ
เอาเลยค่ะตามความเข้าใจก่อน
แล้วแก้วน้ำ
แล้วครูจะมาอธิบายให้ฟังว่าสิ่งแวดล้อมมันคืออะไรบ้างแล้วอะไรเรียกว่าสิ่งแวดล้อม
เอาดูข้างนั้นหน่อย
เอาดูเลยค่ะดูเลยดูนอกอาคาร
นี่ ลูกค้าหนูว่าแป๊บซี่
เอาใช้สายตา ดูสายเอาสายตามองสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา
ครูครับผมว่าแม่คุณครับแม่คุณใส่
แม่เราก็เป็นสิ่งแวดล้อมเหรอ โอ้ยเดี๋ยวสักหน่อยครูจะไม่ได้เป็นสิ่งแวดล้อมด้วย เอาลองดูค่ะลองดู สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา
ต่อไปก็ได้เป็นสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
เสร็จแล้วบ้านเสร็จแล้ว
ต่อไปก็ได้
ว้า ฮะนำมาด้วยเหรอ
ต่อไปประตู
เอาเต็มที่เลยค่ะ เขียนไปก่อนแล้วครูจะอธิบายทีหลังนะคะ
ค่ะ ผมว่าตู้เย็นครับฮะ
อืม
ฮะตู้เย็น ครับว่าตัวใหญ่เลยเหรอครับ
ค่ะ
ตู้เย็น
วาดเลยค่ะ วาดเลย สิ่งแวดล้อมเยอะแยะมากที่เรียกว่าสิ่งแวดล้อม
อ่า ผมเห็นไอ้นี่มันเป็นสองตัวครับ ดอกไม้ ทั้งหมดนิทาน
ใช่ค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรสระแอค่ะ มันก็มีสองตัวอยู่แล้ว
เออทำไมออกแบบละเอียด
อืม อ้าว เอาสิ
ผมทำเสร็จแล้วครับบ้านกับต้นไม้
นิทาน ปีศาจ
อ่า แล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยค่ะ ครูจะได้ ครูจะได้เข้าใจว่ามันเป็นอะไร
นิทานบ้านยังมา
เอาสีสีอยู่ไหนสีอยู่ไหน
นี่
ไม่งั้นครูจะไม่เข้าใจเลยที่หนูวาดมาสิ่งแวดล้อม ให้ครูเดาดิครูเดาไม่ออกเลยสิ่งแวดล้อมแต่ละคนเนี่ย
เอ้ยอันต่อไปคืออะไรดีนะ วาดทุกอย่างให้เต็มเลย
เออวาดวาดที่เต็มเลยสิ่งแวดล้อมเยอะมากเลย
นกนกนก
เยอะสุดๆเลย
วาดนก
นก นกก็มี
วาดธงธงประเทศไทย
เฮ้ หาเนี่ยว่าธงประเทศไทย
ธงประเทศไทยมันก็นี่ไง
ผมครับธงประเทศไทยมาด้วยเหรอครับ
สิ่งแวดล้อมก็นั่นไงเออ
ได้
เขียนวัดไหมอ่ะวัดสิ่งแวดล้อมเหมือนกันแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ใช่ไหม อ้าวบ้านเรามีประเทศไทยด้วยบ่
บ้าไอ้อยู่ว่าอยู่ว่าแต่ขโมยหรือไงเรา
เออก็ว่านก
อยู่วันอยู่เองอยู่เขมรหรือไงวะ
เออ
อยู่เขมรเลย อยากอยู่ไทยกัมพูชาเฮ้ย
เอาวาดเยอะๆเลยค่ะวาดเยอะๆเลยครูจะได้รู้ว่าหนูเข้าใจไหมคำว่าสิ่งแวดล้อมว่าคะ
ครับ หนึ่งสองสามสี่ผมเคยดูข่าวมันว่าแต่ไทยกัมพูชาค่ะ
โอ้ เออ เดี๋ยวครูจะเดี๋ยววันหลังครูจะมาพาเรียน
พูดละแต่
ไทยกัมพูชาเนี่ยอยากอยากรู้กว่านั้นไหม
ครูครับผมครูครับผมว่านกด้วยครับ
ว่าแต่แต่ว่าไทยไม่ได้ยิงไปแล้วก็เหม็นเอารูปเก่าให้ดู
โอเค เออโอเคเดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่าสิ่งแวดล้อมให้มันเสร็จก่อน
ครูครับเสร็จครูครับเสร็จแล้วค่ะ
เอ่อ วาดแมว
ทำนก
นกน้อย
ผมว่า
นกตัวเล็ก
ผมว่าธงประเทศไทยด้วยครับครู
ครับ
นี่ไงฉันก็ว่า ครูครับ
ธงประเทศไทย
เยเรียบอกว่านี่ไง นี่ไงธงประเทศไทยเหมือนกันครูครับดูเยเรียบอกว่าจะ ทหารมันด่าไทยกัมพูชาเยเรียฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
อ้าวทำให้เสร็จค่ะ
พัดลม
ครูจะได้อธิบายให้ฟังรอบเดียว
เสร็จแล้ว
วาดวาดพัดลม
ระบายสี
ไป
เดี๋ยวฉันวาดพัดลมด้วยเข้มเหรอวะเอาพัดลม ด้วยอะไรกันเอ็งจะว่าอะไรก็ได้ไหมคิว เยอะจังวะ
ธงธงประเทศไทย
ที่ว่าแบบนี้ฉันวาดอะไรดีดีฉันไหมคอยดูไปหนึ่ง
นี่ไง ของฟรี
ฉันวาดยาวแล้วกัน
ไปดู
ตั้ง
ขอระบายได้
นะ เอาวาดให้มาเต็มเต็ม
เต็มดีดำ
ฉันดูก่อนมีอะไรวาดอ่ะคุณน้ำ
เอาทำให้มันเสร็จค่ะอย่าเพิ่งเสียงดังนะ
เออวาดให้มันเต็มเต็ม
ว่าคนน้ำได้เห็นไหม
วาดแค่ไหนก็ได้
เดี๋ยวน้องจะตื่น
วาดให้มัน
เสียงดังค่ะ
เต็มเต็ม
วาดให้มันเต็มๆค่ะ
ครูครับมาเรียกเรียกมาเรียกตะโกนครับ
เอออย่าตะโกนเดี๋ยวน้องจะตื่น
คุกกี้
มีแวดล้อม
คุกกี้ตั้งตะโกน
ยังลบ
เออน้องนอนอยู่เดี๋ยวน้องจะตื่น
ด้วยค่ะ ครูครับ
เอาวาดเลยค่ะ
ดินสอตะโกนเลยค่ะ
ค่ะ
เอออย่าตะโกนอย่าตะโกนน้องน้องนอนอยู่
ยางลบ ใช่ฉันวาดยางลบดินสอด้วยฉันวาดมีดด้วย
เฮ้ ฮะ มาเลย
มีด้วยเหรอ
ใช่ไหมดำอะไรวะ
เออก็สิ่งแวดล้อม
ใช่ไหมดำถ้าสิ่งแวดล้อมมัน
สิ่งแวดล้อมทุกตัวเลยวะ
มันก็ต้องอีกแล้วปะ
ฉันวาดไอติมเลย อะไรสูงจากไหนวะ
พยายามกิน ไม่รอบตัวเราไม่ใช่ในครัว
ฉันวาดสมอง
ฮะ มาสมอง สมองมีด้วยเหรอ
วาดก่อน
เอาวาดเลยค่ะ
ฉันวาดทุ่งนา
ถนนหนทางก็ได้เยอะแยะเลย
ก็ขานี่ค่ะ กูเขียนตัวอะไรเขาว่ากูเขียนอะไรตัวอะไรอ่ะมันไม่สูงเลยอ่ะ
ภูเขาต้นไม้ ตัวออ่างครับตัวออ่าง
กูเขาบอกว่า
ภูเขาก็ใช่ต้นไม้ก็ใช่ สิ่งแวดล้อมเราเยอะมากอะที่มองเห็นคือสิ่งแวดล้อม
เฮ้ย อันนี้มาเหรอ
ครูครับสวยไหมครับ
ครูขานี่หนูว่าทุ่งหญ้าวัดจัด
สวย สวยมากใช่ค่ะทุ่งหญ้าก็เป็นสิ่งแวดล้อมลูก
เอาวาดพระอาทิตย์ก่อน
เออวาดเลยสิ่งแวดล้อม
ค่อยมีรถกว้าง ค่อยบอกไม่ยัง อาทิตย์ที่ว่าดิสอนไปเป็น นี่ยังรถอ่ะขอยืมหน่อย
ได้ ยา
ไม่มีรถเลยวะ วัดจ้าปี
อ่าระบายสีให้สวยงามนะคะ
ว่า ว่าทำเสร็จแล้ว
ค่ะ
ดวงใจ
เออ
ว่าแตงโม
วาดเลยค่ะจินตนาการของเราสิ่งแวดล้อมคืออะไรมีอะไรบ้าง
มัน ดำ มองตัวหน้าต่าง
เอาเลย ค่ะเต็มที่
ปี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 เงี้ยบ้าง
ที่เดิม
ระบายสวยๆครูจะได้รู้
ครูครับผมไม่มียางลบครับ
อ่ายางลบอยู่ไหน
ยังมี ขอยืมสีหน่อยจะเอาไปเขียนเอาไปวาด
อ่ะยางลบด้วย
เอาไประบายไม่ใช่หรอ ว่า ให้ใจวาดรูปผีด้วย ครูครับผมวาดรูปผีด้วยครับ
เอาเป็น ระบายตรงนี้ บอกว่าฉันระบายน้ำวาดน้
เออวาดสวยเลย ครูจะได้รู้จินตนาการแต่ละคน
อ้าว ผมว่าลินผมว่าสีด้วยครับ
เหรอคะ สิ่งแวดล้อมเอาเลยครับตามสบายเลย
อ่า ไม่เสร็จ บอกไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวหลังจากระบายเสร็จเดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ
มีอะไรบ้างดู
ค่ะ
โอเค
ครับดูก่อน ที่บอกโปเตมอนทางนี้แค่เลย นะ